สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ข้างล่างนะครับ ซึ่งเป็นที่ทำงานผมนะ ตอนนี้เขาบอกว่าข้างบนมีงานอะไรสักอย่างนะเราจะขึ้นไปดูกันเลย มาพร้อมกับครก เฮ้ย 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 บ้านเจ๊งได้ไงวะ
เจ็บ
เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นไงบ้างเจเน่
ก็สบายดี
แล้วมีทีวีด้วยเนี่ย
เนี่ยเฮ้ยเจ้ากี้ข้าวก็เพิ่งเอามาให้เกียเนี่ยไม่รู้เหรอ อ้าว
รู้
แม่ใครมาตีหัววะตีกระบาล
โคตรเจ๋งเลย
อะไรดิบ้าน
ครีเอทีฟมาก
เมืองทอง บ้านใส่ทองเว้ย ใส่ทอง
<laughs>
เราเบิดใจอ้วนอยู่เนี่ยแหละ
เราดูข้างหลังกัน
ฟอก
นี่โอ้โห นี่คือ โอ้โหเข้าข้างหลังใช่ไหมเนี่ย พี่ว่าไปเข้าข้างหน้า แล้วเข้ามาตรงนี้
พี่ว่าผิดแล้วต้องเข้าข้างหลัง
แต่ตรงนี้พี่ว่าโดนชนว่ะ เฮ้ยแต่ตรงนี้ทำได้ไงโอ้โห โคตรสร้างเลย ดูครับดูโครงไม้ครับ นี่แล้วอันนี้ยกมานะ เหลือแค่นี้แหละอยู่ข้างบนกันนะ ใครรักเฟซมาก็เดี๋ยวต่อไปนะครับบาย